เคยเล่นเกมนี้ไหมครับ ใครใหญ่กว่าปลาวาฬสีฟ้า พิมพ์คำตอบเข้ามานะครับ ผมเชื่อว่าบางคนต้องเคยเล่นนะ โอเคครับ วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันในลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ หัวข้อเรื่อง ใครเป็นใหญ่กว่ากัน ให้เราอธิษฐานกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราด้วยกัน เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ เขาโต้เถียงกันว่าใครเป็นใหญ่ครับ พระคัมภีร์วันนี้บอกเราอย่างนี้ครับว่าใครเป็นใหญ่ เปิดไม่เจอ โอเค เจอแล้วครับ มีการโต้เถียงกันในพวกสาวกว่าใครในพวกเขาที่นับว่าเป็นใหญ่ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่ากษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายเหนือเขาทั้งหลาย และผู้ที่มีอำนาจเหนือเขานั้นเรียกตัวเองว่าเจ้าบุญนายคุณ แต่พวกท่านจะไม่เป็นอย่างนั้น ในพวกท่านคนที่เป็นใหญ่ต้องเป็นเหมือนเด็ก และคนที่เป็นนายต้องเป็นเหมือนผู้ปรนนิบัติ ใครเป็นใหญ่กว่ากัน ผู้ที่นั่งรับประทานหรือผู้ปรนนิบัติ ผู้ที่นั่งรับประทานไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเหมือนกับผู้ปรนนิบัติ ท่านทั้งหลายเป็นคนที่อยู่กับเราในเวลาที่เราถูกทดลอง พระบิดาทรงจัดเตรียมและทรงมอบอาณาจักรให้แก่เราอย่างไร เราก็จัดเตรียมและมอบให้แก่ท่านเหมือนกัน เพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้กินและดื่มที่โต๊ะของเราในอาณาจักรของเรา และท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์พิพากษาอิสราเอล สิบสอง เผ่า ครับ ประโยคนี้พระองค์ก็พูดในมัทธิวด้วยนะครับ เราจำได้ไหมครับว่าเรื่องนี้มันต่อจากเรื่องนะครับ ที่พระเยซูกำลังบอกว่ามีคนจะทรยศพระองค์ แล้วพวกเขาก็ถามกันว่าใครนะจะเป็นคนทรยศพระองค์ แล้วมันก็ต่อจากเรื่องที่พระองค์พูดถึงความหมายของการที่พระองค์จะตายนะครับ แต่ว่าหลังจากพระอาจารย์กำลังพูดว่าพระองค์จะจากไปแล้วนะครับ พระองค์เสียสละร่างกาย เสียสละเลือดครับ เพื่อเขา แล้วก็มีคนจะทรยศพระองค์ แต่พวกเขากลับมาโต้เถียงกันเรื่องใครจะเป็นใหญ่ครับ มันเหมือนแบบว่าวันว่าจะได้รับสมบัติแล้วแบบมาถามกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่เจ้านายพระเยซูยังไม่ตายเลยตอนนั้นนะครับ บางทีเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปนะครับว่าพระเยซูกำลังพูดถึงความตายการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แต่เขามาคุยเรื่องใครเป็นใหญ่กว่ากันครับ โต้เถียงกันด้วยครับ คิดว่าแต่ละคนคงจะคิดว่าฉันทำมาเยอะกว่าอีกคนหนึ่งนะครับ พระเยซูก็เลยสอนแบบนี้ครับ เรามาดูด้วยกันว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากันครับ ก็คือกษัตริย์เป็นไงครับย่อมเป็นเจ้านายใช่ไหมครับดังนั้นพระเยซูเป็นเจ้านายเหนือทุกคนอยู่แล้วครับพระองค์เป็นกษัตริย์นะครับ ผู้มีอำนาจก็เป็นเจ้านายนะครับเป็นเจ้าบุญนายคุณ แต่พระเยซูบอกว่าสำหรับพวกเรานะครับสาวกพระเยซูไม่เป็นอย่างนั้นครับ ใครอยากเป็นใหญ่ครับต้องเป็นเหมือนเด็กครับ คนที่เป็นนายต้องเป็นไงครับเป็นคนปฏิบัติครับ ดังนั้นใครเป็นใหญ่กว่ากันครับ ก็คือคนที่ปฏิบัติครับ เรามาดูคำอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับเขาพูดถึงในมัทธิวในมาระโกนะครับก็คือเรื่องสาวกคุยกันเรื่องนี้ครับ แต่ว่าพระเยซูบอกว่า ใครจะเป็นใหญ่ ก็ต้องเป็นคนรับใช้ เป็นคนปฏิบัติคนอื่นครับ พระเยซูถามว่าใครเป็นใหญ่กว่ากันคนที่นั่งกินหรือว่าคนที่ปฏิบัติ ทุกคนก็คิดออกครับว่าคนนั่งกินคือคนใหญ่เพราะคนมาปฏิบัติมารับใช้ใช่ไหมครับแต่พระองค์บอกว่าพระองค์อยู่ท่ามกลางพวกคุณเมื่อกี้นี้เองครับพระองค์ ในคืนนั้นนะครับพระเยซูล้างเท้าสาวกด้วยนะครับพระองค์ปฏิบัตินะ พระองค์ แบ่งขนมปังนะครับพระองค์พูดถึงความหมายพระองค์ปฏิบัติรับใช้พวกเขานะครับ แล้วพระองค์เป็นตัวอย่าง พระองค์บอกว่า คุณทั้งหลายที่เป็นสาวกที่ติดตามพระองค์ครับอยู่กับพระองค์เวลาที่ถูกทดลองที่พระองค์ถูกทดลอง อยู่กับพระองค์ที่สวนเกสเสมนี นะครับ พระบิดาพระเจ้าจะจัดเตรียมและมอบอาณาจักรให้พระเยซูครับและพระเยซูก็จะให้สาวกได้ กินและดื่มที่โต๊ะของพระองค์ในอาณาจักรของพระองค์นะครับ พวกเราจะไปรับจะจะไปใหญ่โตกันที่แผ่นดินสวรรค์นะครับเราจะได้รับบำเหน็จของเราครับแต่ในโลกนี้ คนที่จะเป็นใหญ่คือใครครับ คือคนที่จะปฏิบัติรับใช้ครับ คนที่อยากจะเป็นใหญ่คือคนที่จะต้องถ่อมใจลงครับ แล้วใครจะเป็นใหญ่กว่ากันได้ครับ ก็คือคนที่ถ่อมใจปฏิบัติรับใช้ได้มากกว่าคนอื่น ถ้าวันนี้มีการมาเป่ายิงชุบกันว่าใครเป็นใหญ่กว่ากันนะครับ คนที่จะเป็นใหญ่ก็คือคนที่แพ้ครับ คนที่ยอมคนอื่น คนที่ปฏิบัติรับใช้ครับ ผมหมายความว่าเมื่อพระเจ้าใช้คุณนะครับ พระเจ้าให้คุณใหญ่กว่าคนอื่นได้ครับ ก็คือคุณจะถ่อมใจได้มากที่สุดเท่าไหร่ คุณจะสามารถปฏิบัติคนอื่นได้มากที่สุดเท่าไหร่คุณนะครับใหญ่ที่สุดเลยครับ นั้นวันนี้เรามาแข่งกันเป็นใหญ่ดีไหมครับ เราได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้ใครไหมครับ โดยเฉพาะการรับใช้พระเจ้าด้วยการรับใช้พี่น้องครับ แข่งกันนะครับ ผมอยากจะเห็นใครใหญ่ที่สุดจริงๆนะครับ และตอบคำถามมาด้วยนะครับว่าอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬนะครับ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่เป็นตัวอย่างเรา รับใช้ทอมใจ ปฏิบัติ พระองค์เจ้าข้าให้เราทำให้ได้ครึ่งของพระองค์ ให้เราพยายามที่จะสามารถปฏิบัติรับใช้คนอื่นให้ได้ พระองค์เจ้าข้าเมื่อเราเองคิดว่าเราสำคัญหรือเราเป็นคนที่มีควรจะมีตำแหน่งหรือใหญ่กว่าคนอื่น ขอพระองค์ให้เราทำให้ได้ก็คือปฏิบัติรับใช้คนอื่นให้ได้มาก พระองค์เจ้าข้าเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราเป็นใหญ่จริงๆ พระองค์เจ้าข้าสำหรับเราหลายคนที่รู้ว่าเราก็ไม่ใช่คนสำคัญอะไร ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรารู้ว่าเมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระองค์ทรงยกเราขึ้น และวันหนึ่งเมื่อเราได้ไปอยู่กับพระองค์เราจะได้รับเกียรติศักดิ์ศรีนั้นจากพระองค์ด้วยกัน เราจึงขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้รับ และโอกาสในการปฏิบัติรับใช้ในโลกนี้ เราอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะเข้าใจและได้มีโอกาสเป็นใหญ่ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับ อย่าลืมนะครับมาเป็นใหญ่กันเยอะๆนะครับ ด้วยการปฏิบัติรับใช้ครับ แล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ